ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากกรณีนี้นะคะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ ที่ว่ามีคนนึงเนี่ยเขาเลี้ยงแมวนะคะ พันธุ์เปอร์เซียชื่อกาฟิลนะคะสักพักเนี่ยเฮ้ยแมวเขาหายไปเขาก็สันนิษฐานว่าเพื่อนบ้านคนนี้หรือเปล่านะคะ ที่แบบเอาแมวเขาไปนะคะ ก็ได้มีการคุยกันนะคะ ว่าเฮ้ยเพื่อนบ้านคนนี้ที่ต้องสงสัยเนี่ยคือมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลกค่ะจริงๆแล้วนะคะเคสแมวหายเนี่ยคือไม่ใช่เคสแรกนะคะ ก็มีเคสก่อนหน้านี้อีกแล้วคนเนี่ยเขาก็ไปสงสัยว่าบ้านนี้แหละที่เอาแมวไปนะคะหลายคนนะคะก็บอกพฤติกรรมแปลกของเพื่อนบ้านคนนี้คืออะไรนะคะ คือตอนแรกเนี่ยเขาสันนิษฐานนะว่าเออเขาคนเนี้ยมีการบูชายันแมวค่ะ ก็คือแบบว่าทำให้แมวอะขิดแล้วก็แบบบูชายันด้วยกรรมวิธีต่างๆนะคะปุ๊บก็มีการคุยกันค่ะบอกว่าเอ้ยถ้าบ้านเนี่ยเขาเอาถุงขยะหรือเอาอะไรมาทิ้งไว้เนี่ยให้จับตาจับสังเกตไว้ให้ดีๆแล้วก็เอาถุงนั้นคือมาเปิดดูสรุปเจ้าของแมวนะคะเขาก็เอาถุงนั้นนะมาเปิดดูจริงๆแต่ว่าบ้านนั้นน่ะที่ต้องสงสัยนะคะเขาก็แบบเหมือนจะดึงถุงกลับว่าแบบเออเอาไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่ถุงขยะใส่ใบมงใบไม้อย่างงี้เขาก็บอกอ่ะแล้วถ้าใส่แค่ใบไม้แล้วจะกลัวอะไรก็หยิบเปิดออกมาดูนะคะสุดท้ายค่ะก็เป็นซากแมวจริงๆนะคะแต่ฝั่งผู้ต้องสงสัยก็ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแหละคือเป็นผู้ต้องหาเลยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำการที่จะทำให้แมวขิดนะคือไม่ได้ตั้งใจนะคะเขาก็อ้างว่าแมวเข้ามาในบ้านเขาแล้วก็ฉี่ใส่พรมเขาก็เหมือนแบบเฮ้ยโมโหมากบันดาลโทสะนะคะคือแบบว่ากระทืบทำให้แมวขิดไปเลยค่ะซึ่งเจ้าของบ้านนะคะก็กลับมาดูซากแมวของเขานะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยทางอุ้งเท้าของแมวเนี่ยมันโดนแบบทำให้หายไปอะค่ะสุดท้ายนี้นะคะตำรวจก็ได้จับเพื่อนบ้านคนนั้นไปค่ะแต่ว่าได้รับการประกันตัวนะคะในส่วนของเจ้าของแมวเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยจริงๆไม่อยากให้ประกันเลยตำรวจนะคะให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุนะคะเขาป่วยเป็นโรคไซโคพาธค่ะก็คือว่าป่วยเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแต่เอาจริงๆผิดปกติแบบนี้มันก็เป็นอันตรายต่อสังคมเนาะว่าไหมทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะจะได้ไม่เจอกันบ่อยๆค่ะ